เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยหมักหรือการทำปุ๋ยอินทรีย์อย่างง่าย นะครับ ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ก็คือการนำเอาเศษสิ่งที่ จากสิ่งที่มีชีวิต นะครับเอามาหมักเข้า นะครับ อันเศษสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันจะได้มาจากสองส่วนคือได้จากพืช ก็เช่นแกลบฟางซังข้าวโพดใบไม้ใบหญ้าต่างๆ ถ้าได้จากสัตว์ก็เป็นพวกมูลสัตว์ต่างๆขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ นะครับเอามาหมักเพื่อ ไม่ให้เกิดความร้อนนะครับพอหลังจากหมักเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าไม่หมักเนี่ยแล้วเราไปใส่ในหลุมปลูกเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับ อันตรงนี้เกษตรกรจะต้องระวังนะครับอันปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านขบวนการหมักก่อนค่อยเอาไป รองก้นหลุมปลูกนะครับ อันปุ๋ยหมักเนี่ย นะครับ เวลาที่เราจะไปใส่ รองก้นหลุมเนี่ย นะครับหน้าที่ของปุ๋ยหมักนะครับก็คือหนึ่งก็คือมีหน้าที่ไปปรับปรุงโครงสร้างของดินทำให้ดินร่วนซุย หน้าที่ที่สองก็คือไปช่วยซับน้ำและปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยไม่ให้หายไปเร็วนะครับหน้าที่ที่สามก็คือปุ๋ยหมักพอเราหมักเสร็จแล้วเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างมันก็จะมีความเป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนก็ไปช่วยลดความเป็นกรดในดิน หน้าที่ที่สี่ก็คือไปเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน หน้าที่ที่ห้าก็คือเป็นอาหารของไส้เดือนในดินอันถ้าเราใส่ปุ๋ยหมักบ่อยๆเนี่ยมันจะมีไส้เดือนมาอยู่ในดินของเรา หน้าที่ที่6ก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์และสัตว์เล็กๆในดิน นะครับหน้าที่ต่างๆของปุ๋ยหมักก็จะมี6ข้อ นะครับส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยมีหน้าที่เดียวก็คือไปเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน นะครับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เราเรียกกันว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็เอาเศษสิ่งต่างๆเนี่ยมาหมักเข้า การหมักก็จะมีหมัก2รูปแบบหนึ่งก็คือหมักตามหลักวิชาการสองก็คือหมักตามธรรมชาตินะครับหมักตามหลักวิชาการเขาก็จะแนะนำว่า สมมติว่าเรามีวัตถุดิบเช่นแกลบฟาง เศษใบไม้ใบหญ้ามูลสัตว์ต่างๆนะครับ เวลาหมักเนี่ยอะไรที่ย่อยยาก นะครับก็จะให้เอาไว้ด้านล่างสุด ในแกลบในฟางในไม้ใบหญ้ามูลสัตว์สิ่งที่ย่อยยากที่สุดคือแกลบ นะครับเราก็จะเอาแกลบปูพื้นไปก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำรดลงไปเพื่อให้แกลบมีความชื้นหรือเปียก นะครับแล้วก็จะเติมด้วยหัวเชื้อปุ๋ยหมักก็คือจุลินทรีย์ต่างๆเช่นพอดอหนึ่งน้ำหมักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น EM นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักเศษผักเศษผลไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาวปวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยทั้งหลายใส่ลงไปได้หมดครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาฟางกองอีกชั้นหนึ่งเอาน้ำรดแล้วก็เอาน้ำหมักต่างๆลดลงไปนะครับชั้นสุดท้ายก็จะเป็นมูลสัตว์นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับหลังจากนั้นถ้า10 วันถึง15 วันเราก็จะกลับกองครั้งหนึ่งการกลับกองเราก็หลังจากเรากลับกองเนี่ยเราก็จะเอาน้ำลดลงไปพอลดลงไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาหัวเชื้อน้ำหมักทั้งหลายเนี่ยใส่ลงไปอีกนะครับอัน15 วัน10 วัน15 วันกลับครั้งหนึ่ง10 วัน15 วันครั้งหนึ่งประมาณ4 ครั้ง นะครับก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนปุ๋ยหมักก็จะหมักนะครับหมักเสร็จนะครับอันวิธีสังเกตว่าปุ๋ยหมักที่เราหมักเนี่ยมันหมักเสร็จหรือยัง วิธีสังเกตอันดับแรกเลยนะครับก็คือ เราสังเกตว่าถ้าปุ๋ยหมักที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลสีมันจะค้ำขึ้น วิธีสังเกตอันที่สองก็คือเราหยิบขึ้นมาดูฮะ เศษวัสดุต่างๆไม่ว่าแกลบไม่ว่าฟางไม่ว่าหญ้ามันจะเริ่มผุเริ่มเปื่อย แสดงว่าผ่านกระบวนการหมักแล้วแต่ถ้ามันยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่แสดงว่าการหมักยังไม่ได้หมักหรือยังหมักไม่เสร็จอันที่สามก็คือปุ๋ยหมักที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่ร้อน นะครับวิธีสังเกตก็คือเอามือซุกเข้าไปในกองปุ๋ยหมักถ้าสะดุ้งชักออกแสดงว่ายังทำการหมักอยู่แต่ถ้าซุกเข้าไปแล้วอุ่นๆนะครับโอเคเลยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าหมักเสร็จแล้ววิธีทดลองขั้นสุดท้ายเลยครับ เอาไม้เนี่ยยาวสักคืบหนึ่ง นะครับไม้แหลมๆจิ้มไปในกองปุ๋ยหมักเลยครับ นะฮะจิ้มความลึกสักคืบหนึ่งจิ้ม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 สัก10 รู แล้วก็เมล็ดถั่วอะไรก็ได้ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำอะไรก็ได้แช่น้ำสักคืนหรือ2 คืนแล้วก็ไปหยอดในรูที่เราเอาไม้จิ้มไว้ แล้วก็น้ำรด ถ้าถั่วมันงอกได้แสดงว่ามันไม่ร้อนแล้ว แต่ถ้าถั่วไม่งอกเลยแสดงว่าปุ๋ยหมักที่เราหมักยังใช้ไม่ได้ นะครับอันปุ๋ยหมักที่เวลาที่เราจะไปคลุกเคล้าลงไปในดินเนี่ยมันจะต้องหมักเสร็จแล้ว แล้วเราค่อยไปคลุกเคล้าลงในดินหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำรด3 วัน 5 วันครั้ง3 วัน 5 วันครั้งเนี่ยสัก5 ครั้ง เอาในเมื่อมันหมักเสร็จแล้วทำไมยังต้องรดน้ำนะครับเพื่อให้ปุ๋ยหมักเวลาผสมอยู่ในดินแล้วเนี่ยมันจะทำให้ดินฟู นะครับพอเวลาเราต้นไม้ไปปลูกเสร็จเราไม้ปักเอาเชือกผูกพอดินมันยุบตัวต้นไม้ที่เราปักเอาไม้ปักต้นไม้ที่เราปลูกเอาไม้ปักเอาเชือกผูกเนี่ยมันจะยุบตามไม่ได้มันจะถูกแขวนลอย นะครับฉะนั้นเราต้องทำให้ดินเนี่ยมันยุบตัวซะก่อนแล้วค่อยเอาต้นไม้ลงปลูกนะครับอันนี้ก็คือ ข้อที่ควรระวังอย่างยิ่งนะครับอันการหมักปุ๋ยนะครับโดยวิธีตามหลักวิชาการเนี่ยเราก็จะหมักเป็นชั้นๆแล้วก็มีการกลับกองทุก 10-15 วัน อีกวิธีหนึ่งก็คือการหมักปุ๋ยแบบธรรมชาติการหมักปุ๋ยแบบธรรมชาติคือเราเอามากองทิ้งเอาไว้ ปล่อยไว้นานๆนะครับอย่างเช่นแกบเก่าเศษอะไรต่างๆที่เราใบไม้ใบหญ้าที่เราเอามาสุมๆรวมกันไว้นะครับพอนานเข้ามันก็จะผุจะเปื่อยโดยธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันเร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นเราไปเอาใบไม้ใบหญ้ามารวมสุมกันเป็นกองปุ๊บเราก็เอาน้ำรดลงไป นะครับรดให้มันเปียก นะครับหรือไม่ก็ทำเป็นเบ้าตรงกลางสักหน่อยแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาจุลินทรีย์ลดลงไปอันนี้ไม่ต้องไปกลับกองฮะแต่มันจะใช้เวลานานกว่าที่เรากลับกองหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือทำจำนวนมากมันกลับกองไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปกลับกองมัน นะครับฉะนั้นต้องจำไว้เลยนะครับเวลาที่เราจะเอาอะไรไปรองก้นหลุมปลูกเนี่ยจะต้องหมักซะก่อน นะครับ แล้วค่อยเอาต้นไม้ไปปลูก แต่ถ้าไม่หมักเอาไปใส่เสร็จแล้วปลูกเลยแล้วพอเราลดน้ำลงไป นะครับมันจะเกิดการหมักเกิดความร้อนเกิดกรดแล้วมันจะสุมอยู่ที่รากของต้นไม้ที่เราไปปลูกทำให้ต้นไม้นั้นนะเหลืองหรือตายได้ นะครับอันนี้ก็คือ การหมักปุ๋ยแบบง่ายๆนะครับอีกอันนึงครับตรงนี้ก็คนเขาเข้าใจผิดว่า เวลาที่เราจะปุ๋ยหมักไปใส่ทุกครั้งก็จะต้องผ่านการหมักก่อนนะครับอันนั้นคือเราเน้นว่าเอาไปรองก้นหลุมครับ นะครับแต่ถ้าเราเอาปุ๋ยหมักไปหว่านข้างบน หมายถึงว่าเราปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับปลูกเสร็จแล้วเราจะเอาปุ๋ยหมักไปหว่านบนดิน นะครับอันนั้นไม่ต้องหมักได้ครับอย่างเช่นเอาขี้วัวสดๆไปหว่านบนดินได้ไหมได้ครับ อ้าวแล้วมันไม่หมักแล้วมันพอเราลดน้ำมันจะไม่เกิดการหมักเกิดความร้อนเกิดกรดหรือเกิดครับเอาเกิดแล้วมันจะมีปัญหาไหมไม่มีหรอกครับไม่มียังไงล่ะก็เราหว่านอยู่บนดินมันมีการระเหยได้ความร้อน แต่ถ้าเราหมักอยู่ในหลุม เราไปใส่ในหลุม มันก็จะระเหยขึ้นมาสุมกับต้นไม้ที่เราปลูกลงไป นะครับ แต่ถ้าเราหว่านข้างบนมันจะระเหยออกไปความร้อน นะครับฉะนั้นต้องจำไว้เลยนะครับปุ๋ยหมักถ้าเราจะเอาไปรองก้นหลุมต้องหมักเสร็จแล้วถึงเอาไปใส่หรือไม่ก็ต้องเป็นปุ๋ยที่เก่าแล้วนะครับอย่างเช่นขี้วัวเก่าขี้หมูเก่าที่ทิ้งไว้นานๆเกิน 4-5 เดือนขึ้นไป นะครับส่วนถ้าเราจะไปใส่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องหมักก็ได้ครับ